สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องประชาชนที่มีหัวใจและอาชีพอิสระทุกท่านนะ
แล้วป้าพูด
ผม ช่างใหญ่กำเนิดนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบสไลด์นะครับ ความยาวที่จะตัดกันวันนี้นะครับ ก็ความยาวที่ครับประมาณ คางนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะ ทุยๆนะครับทุยๆทุยระดับต่ำๆนะไม่สูงนะครับระดับใต้ใบหูนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณป้ากำเนิดนะครับ อยู่ซอยเทียนสวนนะย่านสะพานใหม่ครับคุณป้าทักทายลูกหลานหน่อย
ยกมือไหว้ไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
สวัสดีค่ะลูกหลาน
นะครับเนี่ย
มาทำผมร้านนี้ก็มีฝีมือนะลูก
แต่ว่ามาตัดผมได้หลายปีแล้วนะ
มาตัดอยู่นานแล้วหลายปีแล้วลูก
ครับ วันนี้ก็คุณป้ายินดีที่จะเป็นนางแบบนะให้ลูกหลานได้ความรู้วิชากันนะ
วันนี้คุณ จากคุณป้ายินดีว่าจะเป็นนางแบบให้ลูกเพราะตัดกันมานานแล้ว
ครับ <laughs> ครับ มาทุกทีก็ไม่มีโอกาสได้ถ่ายนะ วันนี้ก็เลยขอเลยนะครับ
อ่า
ครับความยาวนะครับ ช่างใหญ่จะกำหนดออกประมาณสักนี่ครับ
แล้วแต่เธอ
ให้ตั้งบ่าพอดีนะครับ ให้ตั้งบ่าแล้วก็ข้างหน้าสไลด์ออกนิดนึงนะครับ สไลด์ระดับไหนนะครับ
แล้วแต่เธอนั่นแหละ
นี่ครับ ลูกค้าบอกว่าแล้วแต่เธอแล้วแต่ช่างช่าง
เขาขาประจำทำดีอยู่แล้ว
ก็สบายนะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ ช่างใหญ่จะตัดออกประมาณสักสไลด์ขึ้นมาสักปลายจมูกนะครับ
โอ้ตัดเก่งมีฝีมือ
ครับปลายจมูกระดับไหนก็นี่ครับก็ระดับนี้
แล้วแต่เธอแล้วแหละ
นี่ครับนะครับ สไลด์ขึ้นมานะ
อืม
ครับ แล้วก็ความยาวนะครับสัก นะครับประมาณสักใต้คางลงมาสักเซนหนึ่งนะครับ เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ ช่างใหญ่จะลุยตัดข้างหลังก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับ หาความยาวก่อนนะครับ ช่างใหญ่จะแบ่งผมแค่4ชั้นนะครับ ให้เพื่อนๆดูง่ายๆนะ แบ่งนะครับ กลางใบหูครับ นะครับ แบ่งมากชั้นก็ได้ครับ แบ่งน้อยชั้นก็ได้นะเพื่อนๆนะ ช่างใหญ่นะครับจะแบ่งนะครับ ชั้นนี้ก่อนนะครับ center ก่อนนะ ตัดความยาวออกมาประมาณไหนครับ ประมาณสัก3นิ้วนะ ตัดลักษณะ point cutting นะครับ นะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ ช่างใหญ่ยกแค่45องศานะ วันนี้เช่นเคยครับ ช่างอู้ มือกล้องนะครับ ไม่ว่างนะ ไม่ว่างถ่ายก็ช่างใหญ่ก็ ถ่ายเองเลยนะครับ เพื่อส่งต่อความรู้นี้ให้พี่น้องประชาชนนะครับ ทุกคนได้ความรู้กัน นะครับ เราจะไม่หยุดนิ่งกับการถ่ายนะครับ กับการส่งความต่อความรู้นะ วันนี้ก็ นะครับ ลูกค้าก็นู่นโทรมาจากตลิ่งชันนะ อยากจะมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับแต่ไกลเกิน เพราะฉะนั้นทั้งเพื่อนๆที่อยู่ย่านนะครับ ตลิ่งชันหรือว่า อยู่นะครับต่างจังหวัดนะครับ ก็ เป็นโอกาสดีนะครับ ที่จะมาก๊อปปี้ช่างใหญ่นะ เพราะว่าช่างใหญ่เนี่ย ส่งต่อความรู้ให้ไปเอาพัฒนาฝีมือกันแล้วนะครับ ช่างใหญ่ยก45องศานะครับ ตัดง่ายๆนะ นะครับ
พี่อยากใส่ที่มันเป็นกลีบข้างหน้าเยอะๆ
นะครับ
โอเคนะ
นะครับ ยาวใช่ไหม ตัดไป cutting ครับ นะครับความยาวตัดออกประมาณนี้นะ ให้ตั้งบ่าพอดีนะครับจะทำให้ ผมลูกค้าไม่ครับไม่กระดกนะครับ
เป็นป้ายแดง
เดินนะ ดูเอาดูเอาเด้อ ดูเอาดูเอา นะครับ ครับไปทางนี้ครับ นะครับ ช่างใหญ่จะยกนะครับ ยกผมขึ้นนะ กี่องศาเอ่ย จะยกไล่ขึ้นไปเลยครับ ไล่มาเลยนะครับ45 องศานะ นะครับ โอ้
นี่เหรอสูงเหรอ
ไม่ครับ
จะไม่ตรงนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเอง
ไม่ใช่เดี๋ยวเธอจะถ่ายเลยเล่นเลย
เห็นอยู่ มุมด้านข้างป่ะ ให้เพื่อนๆเราจะดูมุมข้างๆ ประมาณนี้ ตัดผมจะตัดมุมนี้ ครับประมาณนี้
คนแรกไม่ใช่คนแรกหนูคนที่สาม ตั้งแต่หนูตั้งแต่รู้จักคนแรกแต่งที่โรงพยาบาลสงฆ์ ได้ ก็เลิกกัน คนที่สอง คนที่สาม
ตัดช่วง45เลยนะครับ
คนที่สามก็
ผมเป็นชั้นเลยนะครับ guideline ครับเราจะมี guideline อยู่ข้างล่างนะ
แฟนเก่าเขาไม่ทำมาหากิน ออกไปเล่นไพ่ ลูกมีคนเลี้ยงให้ แต่ลูกก็ด้วย
ผมนะครับทรงนี้ช่างใหญ่ไม่ใช้กิ๊บนะครับ ไม่ใช้กิ๊บเลยนะ จะใช้วิธีแบ่งผมเป็น section นะครับ หรือว่ากรีดผมนะครับเป็นชั้นๆเลยนะ หมดนะครับเนี่ย หวีดูนะครับดูความทุยนะ ดูความทุยนะครับ ด้านข้างครับ ข้าง ป้ายครับ
แถวรัชดา
กดหูครับกดหูเพื่อให้ผมมันกระเดือกนะครับ ให้ผมบริเวณนี้มันกระเดือกขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ตัดครับขาอยู่นี่นะครับตัดเลย
แม่อยากไปไหนซื้อรถไว้มีคนขับรถไม่ได้
ชั้นที่ หนึ่งนิ่งๆนะครับ ตัด
ให้
อะไร ไปปลายขึ้นมานะครับ
พี่ดีใจ บ้านมาไป แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไร ดีไม่ค่อยสูงสิง พี่ก็อยู่แบบพี่ก็คือขอโทษ
ผมร่วงไหมป้า
ไม่ค่อยร่วง
ไม่ค่อยนะ ก็ดีนะ
ไม่อย่างว่าเลยร่วงนะ
อะไรครับ
ไม่ค่อยร่วง
ครับ
มีนิดหน่อย
ครับก็ดี
ถ้าร่วงมาเยอะมันเราก็รู้นะ
ใช่ครับ
บ้านหลังก็มาอยู่ที่ยังเหลือกับพี่พิมพ์เพราะบ้านเขานั่นตอนที่เขาอยู่หลังนั้นเขาให้พี่สาวเขาอยู่ แล้วตรงข้ามพี่ก็น้องสาว
นะครับ
น้องสาวเนี่ย
นะข้างนี้นะ
พ่อเขาคนที่ ขาไม่ค่อยดีที่ไม่ได้กินเหล้ากี่เกียร พ่อตา ไปผ่าตัดไปอะไร กระดูกสันหลังเส้นประสาท
ชั้นที่หนึ่ง
200,000ที่เซ็นทรัลยังไม่
ชั้นที่สอง
นั่งกินเหล้าแล้ว ผ่า คืนนี้ พรุ่งนี้ก็ไม่กลับบ้านแล้ว
อะไรครับ
ก็ลองสวยนะไม่เห็นนะคนใหม่อะเห็นท่านสวยไหม
ก็คงสวยครับ
ชวนน้องนุ้ยนะท่านสวยไหมยังไม่เคยเห็นเลยนะ
ครับเดี๋ยวคงเห็นนะป้า ป้าว่าจะมีการเลือกตั้งไหม วันนี้การเลือกตั้งคุยได้
เลื่อน
ใช่ไหม
เลื่อนเขาก็หาว่าเลื่อนกันนะ
ใช่ไหม
จะอยู่ได้ไหม
ไม่เป็นไร คุยได้ไม่เป็นไร
ไม่ได้ว่านะ
คุยได้คุยได้ เราพวกเราอยากเลือกตั้งใช่ไหม
เราก็อยากเลือกตั้ง
ใช่ไหมแต่ผู้มีอำนาจเขาบอกว่า ให้รอให้เรียบร้อยก่อนนะเลือกนะ
เราอยากเลือกตั้งเขาจะเลื่อนจริงหรือเปล่าเลื่อนเลื่อนกันเนาะเราก็ไม่อยากเลื่อนนะ แต่ก็แล้วแต่เราก็ไม่
ใช่ครับ
เราก็ไม่นั่นนะ
ไม่เป็นไรครับ ครับ ค่อนข้างครับพยายามกดนะ เพื่อนๆกดหูนะเพื่อให้ผมมันกระเดิดขึ้นมาครับ แล้วก็ตัดครับตัด นะครับกรอบทรงนี้นะ
ต้องทำอะไรแล้วเสียดายแล้วนะ ค่าสร้างแต่ละเขาไปซื้อได้นะ อืม
ป้าจะไม่ยกภาพไม่ใช่
เป็น คนน้องสาว น้องสาว
ที่พูดเยอะๆที่พูดดัง
เขา
ที่สอง
รู้จัก
ๆไม่กลัวใครเลย
ไปไล่อยู่นี่ตัด
มีอารมณ์ก็ลง
จริงจุดที่จุดคุยกับเขาได้
คุยพี่ก็
ไปไล่อยู่
อารมณ์ใจเย็นดีๆถ้าเขาคว้ามาคุยเงียบ
จะมีเป็นบ้านเช่าหลังนั้น ที่ ก่อสร้าง ทะเลาะกันโวยวายเสียงดังกัน
เขา คนนั่นก็บ้านเขานะ เขาย้ายไปแล้ว เขาย้ายไปแล้ว
มาดูข้างหน้านะเพื่อนๆนะ
มีคนหนึ่ง
ตัดแบบง่ายๆเลยครับ ตัดสไลด์สไลด์ทั่วๆไปเลยครับสไลด์ที่เราเคยสไลด์กัน
ไอ้หนุ่มคนที่อยู่ไปทำงานข้างนอกเข้าเดือนเข้ามา5,000 กว่า เดี๋ยว
ช่างใหญ่ถักถอยลงมานะสไลด์ข้างหน้า ผมลูกค้าบางครับก็ต้องไม่ต้องยกสูงนะยก 4-5ก็พอนะครับ ค่อยสไลด์ออกนะ
ทำธุรกิจของที่ของเขา
เนาะน่าจะพี่ก็
การไดผมจัดทรงวันนี้ก็ไดนะครับปลายพองนิดนึงนะถือว่าได volume นะครับ เพื่อให้ผมลูกค้าที่มีความแบนนะครับ ก็ถ้ามี volume ขึ้นมานิดนึงนะ หรือแล้วแต่นะเพื่อนๆไปปรับ วิธีการไดส่งลูกค้านะว่าจะตัดทรงไหนให้เขานะ ข้างบนครับไล่ข้างบนออกนิดนึง ยกขึ้นมาครับ
ค่ะ
เป็น guideline นะ
คุย
กำหนดความยาว
ขึ้นนะคะ
ก็
จะไปงานอยู่ร้านเกษตร
อ้าวพี่ชายไปกันแล้ว
จริงเหรอ
สวยมาก
ใช่แต่คุณไปรอใช่ต้องไปรอเดี๋ยวไปเย็นๆพอดีแหละ5 โมง
เย็น
ใช่นี่แหละที่เรา ใจผมไม่พี่เขาหน่อย ขอบคุณก่อนนะ
ได้
ใครก่อนได้ได้ค่ะ คุยอะนึกถึงคุณปุ๊ก็เลยอ้ายครั้งหนึ่ง
เอาเขารุ่น
ไม่ได้ตัดมากี่เดือนแล้วป่ะ
คุณออกแบบ
เดือน
หลายเดือนแล้วนะ ประมาณถึง4 เดือนได้ไหม
ได้
ได้นะ
ว่าจะ
เลย
ไปมา
เห็นหน้าป้าหนูแล้วอ๋อป้าไปแล้ว
ที่นี่ปะ
เอาขึ้นแล้วก็ใช้ใช่ไหม
เออ นั่นแหละจะได้พอคุยกันหน้ามาจะเอามาหรือว่าเราขึ้น แล้วแต่ได้หมดอันนั้นเอาอย่างไรก็ได้ง่ายๆดี เพราะมันร้อนร้อน ไปรอเช่าชุดอีกเป็นชั่วโมงอีกอะแต่มันถูกดีอะ
ไม่ชอบ
เช็คครับตัดแล้วก็เช็คนะ
แพงอันนั้นเขามี accessory ให้ด้วย
ตัดเช็คนะ
250เอง
ความยาวเท่ากันไหมนะครับเช็คทุกจุดนะ
ใช่
ครับเดี๋ยวจัดให้นะป้านะเอาพองๆนะ
อันหมดชุดเลย
เอาจัดให้เลย
ก็เลยวางไป
เช็คนะ
คุณยายไปกับใครอะ
ยายเขาก็ไปกับเพื่อนสาวเขานั่นแหละ เขายังถ่ายรูปมาอวดอยู่เลย
แล้วใครทำของพี่แกคุณเหรอ
ไม่แกทำของแกเอง ยายเขามีผมปลอมเขามีเขารวบขึ้นปุ๊บใช่ไหมแล้วก็เอาผมปลอมมาเหน็บเป็นมันเป็นเหมือน
แล้วเมื่อวานวันเด็กป้าได้พาลูกหลานไปเที่ยวงานวันเด็กไหม
เอาสเปรย์ฉีด
หรือว่าลูกหลานโตหมดแล้ววะ
โอ้ก็มีหลานสาวคนเดียวเนี่ย
เหรอ
มีหลานคนเดียวลูกคนเดียว
อืม
มันจะไปเฝ้าก็ไม่
เดี๋ยวไดให้ไดเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูใหม่นะ
เปิด
หลังจากไดผมเสร็จลูกค้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาสร้างกรอบไปนะครับ มาเน้นกรอบนะเน้นยังไงครับกรอบ เยี่ยมเยี่ยม
ในรูปที่เขาบอก
ประมาณ
เอาขึ้นอย่างนี้
กรอบทรงนะ
นะแล้วก็
พยายามเน้นกรอบทรง
เป็นโดนัทใช่ไหม
ไม่ใช่
ตัด
เอาขึ้นมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ดูไอ้เอาขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็เป็นโดนัทตรงนี้นะ
กลมๆเลย
แล้วตรงนี้อ่ะแสกอ่ะก็ปัดข้างธรรมดา
ปัดข้างหรือว่าเราเอาให้มันดีขึ้นป่ะ
ข้างหน้าเก็บเก็บหมดเลยนะ
ใช่ ดีกว่าไหมมันไม่แสกนะ เพราะว่า
ไม่แสกหมายถึงว่าเสยขึ้นไปอย่างนี้นะคะ
เสยขึ้น
แล้ว
แล้วยีให้มัน
โอเค
บริเวณนี้หนาใช่ไหมครับ
เอา
บริเวณนี้หนาเราก็นะครับ
ไม่เอาแสกเอาขึ้น
อันนี้เป็นบอลลูนนะเนี่ย
สไลด์แบบ freehand
มันไม่ใช่ดังโหนะมันไม่ใช่นี่นะ
เจาะเฉพาะช่องที่หนานะครับ
ว่า
อ๋อเหรอ
เจาะเฉพาะช่องที่หนา บริเวณนี้หนาใช่ไหม
มันบอลลูนนี่มันจะเล็กกว่าดาว
บริเวณนี้หนาใช่ไหม
ทรงกัน
ค่อย
จะเป็นบอลลูนอย่างนี้
ตัดสไลด์ freehand ไปเลยนะ
อ๋อ
ขยับค่อยๆขยับกันไป
แต่ข้างใต้อ่ะ ถ้ามันพองมากเขาจะใช้หมอน
เราสไลด์เป็นบางจุดนะครับ
แล้วก็ลงมาอย่างนี้ทรง
บริเวณนี้ครับเราจะ
สวยไหมล่ะเอายังไงก็ได้คุณรู้แนะนำให้หน่อย
สั้นอ่ะ
หรอ
เออมันไม่ได้เป็นผมยาวแบบถ้าผมยาวแบบอ้วนก็จะนั่งให้ทำ
บริเวณนี้หนาครับ
แล้วผมสั้นทำยังไงดีอะ
dip cutting
เอ๊ะก็ข้างไปธรรมดาก็ได้
นะครับ
หมอนยัดเลย
หมอนไม่มีอ่ะ
ข้างหน้านะครับดูนะ หยิบเลยครับช่องไหนหนาครับ
รู้จำทรงผมที่คุณ
ชั้นไหนหนานะครับเราสามารถ
ตาสีเดือนได้ปะ
หยิบขึ้นมาเลยครับ
ไม่ได้
หยิบขึ้นมาสไลด์เลย
ไม่ได้
หรือว่า
จำได้ว่า
ตัดแบบ back scissor ก็ได้นะ
เก็บขึ้นครึ่งหนึ่งมะ
แต่ว่า
อย่าบางมากนะเอาพอดีพอดี
เนี่ยข้างหน้าอย่างนี้ได้ปะ
ประมาณนี้นะครับก็
อันนี้เราแสกข้างใช่ไหม
แล้วก็แบบให้มันตรงตรงเนี้ย
ได้ครับ
ปะ
ได้ก็ได้ม้วนลงก็ได้
แล้วข้างหลัง
ได้หมดครับ
ข้างหลังก็เก็บขึ้นนะ
เก็บขึ้นปกติได้โอเคโอเค
แต่ว่าอยากให้
ใช้ทอยครับใช้ทอย
ได้ข้างๆกับข้างหน้า
แล้วก็แต่งครับ
แต่อันนี้คือแสกนะ
ตัดให้แต่งให้มันเป็น
โอเค
ฐานตรงครับ
โอเค
ฐานตรงนะ
โอเคเข้าใจแล้ว
จะแต่งให้เป็นฐานวีก็ได้นะเพื่อนๆนะได้หมด
โอเค
ถ้าข้างหลังปล่อยก็ไม่สวย
มันเยอะไปไงเพราะชุดมันเยอะแล้วอ่ะ
พอแล้วโอเค
ชุดมันปิดหมดเลยมันไม่ได้มี
บริเวณนี้หนาครับ
เนี่ยเอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคแสกข้าง
deep cutting เลย
โอเคข้าง
ชั้นไหนหนานะครับ ยก deep cutting ออกนะ
ผมข้างหน้าไม่ยาวก็คงทำได้แหละ
เมื่อไรเดี๋ยวดีมันก็เกาะกัน
สไลด์ไปปลายเข้าไปสักเซนหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ความทุยครับต่ำๆนะครับ ไม่สูงนะครับ
แล้วคุณยายไปขึ้นรถที่ไหน
บริเวณนี้ครับหนา
คุณยายอะขาไปอะลูกชายของแม่เพื่อนเขาเอาไปส่งที่งานเลยแล้วขากลับอะนางโบกรถแท็กซี่กลับมาเอง มาลงตลาดแล้วนางก็ช้อปปิ้งที่ตลาด ซื้อกล้วยซื้อมะม่วงซื้อผัก นะแล้วพอจะเข้าบ้านนางก็มานี่
นะครับ
แล้วอ้วกขับรถไปส่งนางที่บ้านกันสาม
แล้วหลานอยู่กับใครคะ
ก็หลานตอนนั้นหลานอยู่กับอ้วกหลานเอามาร้าน เสาร์อ่ะเสาร์ที่แล้วอ่ะได้
พยายามแหวกดูนะครับ ยกดูนะว่าหลังใบหูนะครับ มีผมซ่อนอยู่ไหมนะครับ พยายามตรวจนะ ตรวจดูดีนะครับ
เมื่อวานพาลูกไปไหน
นี้ยาวครับ
เมื่อวานนี่จะหันมาออนเลยค่ะ
ตัดออกครับ
ที่บอกมารถก็ติด
คนไปออนเลยของจอดรถ
คุณยังมีที่จอดรถ
ไม่นั่งแท็กซี่ค่ะจะเอารถไปไม่มีที่จอด บอกแท็กซี่เลยถึงไหนก็ลงไม่ต้องห่วงแต่ขากลับเราขึ้นแท็กซี่ไหนก็ได้
บริเวณนี้หนาใช่ไหม
กลับมาเอารถเพราะรถต้องจอด
ตัดแบบ freehand ครับหงายมือนะครับสไลด์ออกไป
ซึ่งเราเราต้องข้าม
เฉพาะจุดนะครับ จุดไหนหนาก็สไลด์ออกไป
สวยมากที่เราเอาดำคู่ ตรงนี้สวยกว่า
ดูนะครับ ตรวจดูบริเวณนี้หนาใช่ไหม
ที่ไหนเนี่ย
แล้วก็ ตัดนะครับ ใช้ปลายกรรไกรเข้าไปซอกๆซอกๆ
แต่มันก็จะช่วยทำให้ผมดู เยอะคุณยาย เดี๋ยวลองทำก่อนก็ได้ถ้าไม่นั่นก็นั่น
ตัดผู้ใหญ่ให้เป็นวัยรุ่นนะครับตัดง่ายมากนะเพื่อนๆนะ
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่
มันไม่ต้องใส่โดนัทใช่ไหมคะ
ง่ายมาก
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ถ้าใส่โดนัทมันก็จะทำให้
พยายามเช็คดูครับผมซ้ายขวานะครับ
ไม่มีโดนัทนะ
มัน ก็อุ้ยไง
เท่ากันไหมนะครับประมาณนี้
อ๋อ
คือถ้าใส่มันก็จะทำให้ผมมันดูหนาใหญ่ขึ้น
บอกเขาด้วยว่าอายุเท่าไหร่
ป้ากำเนิดอายุเท่าไหร่
ไง เพราะว่าผมคุณมันไม่มีไงผมมันน้อยอ่ะ
70นะครับงวดนี้นะเพื่อนๆนะ
มันไม่มีรอบม้วนอ่ะคุณนึกออกปะ
นะครับไปเสี่ยงดวงเอานะอายุป้า
เออใส่แทนที่ให้มันก็เป็นแบบกรอบหมดเลยมันไม่ได้เป็นแบบช่อ
กำเนิดนะครับ อายุ 70นะ เราไปเสี่ยงดวงดูนะ <laughs> ผมไม่ไหวแต่ใบหวยให้เพื่อนๆฟัง <laughs> ครับประมาณนี้นะครับฐานทรงนะครับนะครับ คุยนะครับสวยๆนะ
คุณยายชอบชุดไทยไหมคะ
เพื่อนๆนะครับ
คุณยายไม่เข้าคุณยายเข้าชุดของคุณยาย
เอาไปต่อยอดเอาไป พัฒนาฝีมือนะเพื่อนๆนะทรงง่ายๆนะครับ
ยายเขาใส่ชุดอเจ้าไป
เหรอ
บุพเพสันนิวาส
ทรงง่ายๆ
ไปการะเกดไม่หญิงไม่หญิงเขามีเยอะคุณยายอ่ะชุดไทยอ่ะ แขนยาวกระบอกผ้าฝ้ายเหมือนการะเกดเลย แกไปซื้อจากงานตอนนั้นไปนั่นแหละ ตามรอยบุพเพสันนิวาสอะไรของแกนั่นแหละ ซื้อมาที่งานผ้าถุงแกก็เยอะอยู่แล้วค่ะ
ผมย้อนก็ สับจานออกหน่อย สักหน่อยสักหน่อยปัตเตอร์เลียนไถก็ได้นะ หรือจะใช้กรรไกรแงบๆออกเลยนะครับก็หมดเลยครับ จัดการออกไปเลยนะครับ
ไอ้ฝนที่15แล้วเนี่ย
19ค่ะ
19ใช่ไหมคะ
พยายามมองลอดช่องนะครับตรวจดูนะซ้ายขวานะครับ ดึงดูครับดึงดู มองลอดช่องเข้าไปดูมองไปดูนะครับซ้ายขวาเท่ากันไหมนะครับ
นี่ลงมารอบนี้ทีแดง
คุณป้าใส่น้ำมันไหมน้ำมันนิดนึงนะ
เดี๋ยวมันจะหลุดนะ
ใส่น้ำมันนิดนึง
มันหลุดมันไม่หลุดไม่ใช่นะ
ฮะ
แต่ถามสีแดงมันยังมีอยู่แล้วแหละ
ไม่ต้องเยอะใส่ไม่ต้องเยอะ สี่
คราวที่แล้วคุณมองไม่เห็น
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ไม่เคยใส่น้ำมันเลยผม
คราวที่แล้วมันแดงเข้มอ่ะ
อะไรนะ
ไม่เคยใส่น้ำมันเลยนะ
ไม่ได้ สว่าง
ได้วันนี้ใส่หน่อยนะ
อ่า
นิดนึงนิดนึง
ลง
เป่าลมเย็นครับพี่น้อง เพื่อนๆชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเพื่อช่างใหญ่ด้วยนะ เพื่อส่งต่อความรู้นี้นะครับไปถึงเพื่อนพี่น้องประชาชนทุกคน ที่
เดี๋ยวจะดูหน่อย
ดู ช่างใหญ่สอนตัดผมอยู่นะครับ เพื่อเอาไปพัฒนาฝีมือต่อยอดนะครับช่องนี้เป็นช่องการศึกษานะ ช่องนะครับสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ ลดรายจ่ายนะครับ ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมนะช่างใหญ่ใช้แว็กนิดนึงครับเป็นแว็กพอเมดนะครับ ครับช่วยกันกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอนะครับ ใหม่ๆที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นนะ
เดี๋ยวใบบัตรมาจะให้ลูกให้
อะไรครับ
บัตรเธอที่เธอจะเปลี่ยนกระเป๋าบ่อย
บัตรอะไรนะ
น้ำบัตร
อ๋อน้ำบัตรน้ำบัตรลูกสาวใช่ไหม
น้ำบัตรเธอ
อ๋อน้ำบัตรผมจะเอาใหม่ใช่ไหม
ใช่
ได้เดี๋ยวผมให้
จะไปให้ลูกดู
ได้ครับ
อีนั้นมันเปลี่ยนกระเป๋าบ่อย
เหรอ
อยู่ในกระเป๋า แต่ก็มาเธอนี่แหละไม่จากที่ไหนหรอก
เดี๋ยวให้ไปใหม่ไม่เป็นไร
เอาใหม่
ขอได้เรื่อย
ลูกก็ได้ดูเลยเรียกไม่ถูกคนโบราณ
ๆเหรอ
ไม่เป็นหรอกมี ไม่รู้เขาเล่นกันยังไง
ครับ ดูนะซ้ายขวา เช็คแล้วเช็คเห็นนะครับ ก่อนที่จะส่งลูกค้าออกนะ หากระจกให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าความยาว ระดับนี้โอเคไหมพอไหมนะครับ ได้ไหมถ้าลูกค้าบอกว่ายาวไปก็เราสามารถ ตัดขยับขึ้นได้นะครับ ความยาวคุณป้า พอดีไหม พอดีนะ ครับสำหรับเพื่อนๆก็นะครับ ดูเดี๋ยวขอส่องนิดนึงนะครับ
ตามสบาย
นะครับ คุณป้าก็มีเวลาน้อยนะ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ มีเวลาน้อยมากนะครับ
71อายุ71
อ๋ออายุ71ใช่ป่ะนะเอา7071นะเพื่อนๆนะวันนี้
ใช่70 71
71นะตรงนี้เลยป่ะ นะครับ ดูนะครับดูฐานทรงนะ
จะ
ครับประมาณนี้
โกหกเขา
นะครับ
ช่วงมันกินกับทุกวันเลย
คุณป้าโกกผมมาแล้วนะครับ ก็ ผมขาวไม่มีเลยนะ ทุกครั้งที่มาหาช่างใหญ่นี่ผมขาวเต็มหัวเลย แต่วันนี้หาผมขาวไม่เจอเลยอายุ70 71นะครับ
71
วันนี้ครับขอขอบคุณนะครับ คุณป้านะครับ ป้ากำเนิดนะครับ กำเนิดอยู่ซอยเชียนสวนนะสะพานใหม่นะครับ อยู่ ย่านเขตสายไหมนะครับ เพื่อนๆก็ หวังว่าจะได้คลิปหวังว่าจะได้ประโยชน์กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้คุณป้าเดินทางปลอดภัยนะ แล้วก็ถูกหวยนะครับรางวัลที่1 30 ล้าน90 ล้านนะ เอาให้รวยๆไปเลย
ถูก
อย่าลืมมา แบ่งช่างใหญ่ใช้ด้วยนะครับ
ไอ้ถูกก็น่าแล้ววันนี้
นะซื้อหวยไม่ได้ปกติ
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อใช่ไหม นะครับเพื่อน
ซื้อใบนานๆจะใบนึง
ๆแล้วถ้าปีละใบ
เดือนละใบ
เดือนละใบ12 เดือน12 ใบ โอ้ยโอกาสถูกก็น้อยนะ
ไม่ค่อยเล่นหวย
ไม่ค่อยเล่นหวยเล่นอะไร
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นดีแล้วดีแล้วดีแล้วจะได้มีเงินเยอะๆเหลือเยอะๆนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายว่าบ๊ายบายลูกหลานหน่อย
บ๊าย
บายนะเก่งๆทุกคนนะลูกหลานนะ
เก่งๆทุกคนขอให้ทำได้นะลูก
จ้าจะแอบดูช่างอู้นิดนึง ขอบคุณครับ